พามารีวิวโรงแรมสุโขทัยกันบ้างนะครับ ที่นี่คือโรงแรม The Legend นะครับ The Legenda ผมก็จำชื่อเป็นคำว่าตำนานนะครับ The Legenda สุโขทัย เดี๋ยวพาไปดูในบรรยากาศใน รอบๆรีสอร์ทกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูในห้องพัก นี้ก็จะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำนะครับของรีสอร์ทซึ่งอยู่ตรงกลางเลยนะ ล้อมรอบไปด้วยห้องพักนะครับตึกสีขาวๆนั่นเอง วันนี้ก็มีชาวรัสเซียเข้ามาพัก หลายท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องพักกันของเราบ้างนะครับ ว่า หน้าตาในห้องพักเป็นยังไง นี่ครับห้องพักของผมนะครับวันนี้ นี่ครับห้องพักค่อนข้างสวยมากนะครับปูพื้นด้วยไม้ พื้นนี่ลื่นมาก สิ่งอำนวยความสะดวกครบนะครับ มีหลายอย่างมากทีเดียว ห้องค่อนข้างกว้าง แล้วก็ตกแต่งแบบสุโขทัยใช้เครื่องไม้เป็นหลัก เฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องครับ ปลั๊กไฟ มีพอสมควรนะเยอะเลย อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นไดร์เป่าผม เมนูอาหาร นะครับ นี่ก็มีปลั๊กไฟ ให้เพิ่มอีก ทีวีนะครับ มี เขาเรียกอะไรเนี่ย เตียงเพิ่ม โคมไฟที่หัวเตียงโทรศัพท์อยู่ด้านนู้นนะครับ มีสวิตช์ไฟด้านบนด้วย นี่เป็น แล้วก็แอร์อยู่ ข้างๆตัวเรานะครับ โอ้ตรงนั้นมีปลั๊กไฟอันหนึ่ง ที่นี่ Wi-Fi ฟรีนะครับ แต่เดี๋ยวยังไม่ได้เทส ก็ตรงนี้มีตู้เย็นกับ ที่ชงกาแฟ ถังขยะอยู่ตรงนี้นะครับ มีร่มให้ด้วยนะ ที่แขวนเสื้อ คราวนี้เรามาดูห้องน้ำบ้าง ประตูก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย เปิดสอง เป็นบานพับแบบนี้ สองบานอย่างนี้ เข้าไปดูในห้องน้ำมีอะไรให้ มีผ้าเช็ดตัวนะครับ อ่างอาบน้ำ ชักโครก ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก แล้วก็มาดูเครื่องอาบน้ำที่ให้นะครับ มีเยอะเลย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะครับ ที่ เรารับประทานอาหารเช้ากันตรงนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับในช่วงเช้า แล้วก็จะเห็นว่าจะอยู่ติดกับริมน้ำนะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ไม่ต้องติดแอร์บรรยากาศโล่งโปร่งสบายนั่งสบายเลย โดยเฉพาะช่วงเช้านี้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วย พอตื่นเช้ามาแล้วก็มากินข้าวกันที่นี่ครับ สังเกตว่าที่นี่จะแตกต่างที่อื่นตรงที่บรรยากาศจะออกเรโทรนิดนึง เห็นหม้อไหมครับ หม้อจะดูเก่าๆหน่อย คือไม่ได้หมายความว่าไม่สะอาดนะครับ แต่เป็นของใหม่นี่แหละ เพียงแต่ รูปลักษณ์แบบเก่า น่ารักไปอีกแบบนึง นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ